ครับผมว่าผมไม่ได้รีวิวบุฟเฟ่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่มี service charge บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ ลูกค้าไม่เคยเห็นแน่ๆว่าเนี่ย กินโฮตาเตะได้เป็นกองกองแบบนี้ ผมท้าได้เลยนะฮะทั่วประเทศไทย ราคานี้นะ ให้แบบนี้กินแบบนี้นี่ครับดู เมนูอีกมากมาย เดี๋ยวผมจะแบ่งไปเก็บอันนี้มาให้ดูชัดๆด้วยนะครับ อยากได้แบบนี้จัดไปอ่ะดูดูดูจัดให้ดูเลยเนี่ย โฮตาเตะฮอกไกโด เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งกินแค่สองตัว ทีนี้ผมจะให้น้องเก็บไปแล้วอ่ะ ผมเอามาให้ดูแบบนี้แล้วครับว่าไม่มีใครกล้าให้แบบนี้เติมไม่อั้นเดี๋ยวเมนูอีกจะให้ดู โอเค มาเรามาตามกันมา ก็สวัสดีเป็นทางการ อันนี้กินหมดอยู่แล้ว มาดู ทำไมบุฟเฟ่ที่ ที่ไฮโซซูชิถึงได้บอกว่าเป็นบ๊อบคูร่า สำหรับสายบุฟเฟ่อะมาดู โชยุเนาะ เรากินกันไปทีละ step อันนี้มันเป็นร้อยเมนูนะ ผมเอาเฉพาะตัว signature มาให้ดู นี่ฮะ นี่ อ่ะโฮตาเตะ เดี๋ยวกินให้ดูเลย ดู นี่ครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยแล้วว่าถ้าใครหาเจอราคานี้ทักมา หนึ่งสองเก้าเก้าบวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นไม่มี service charge กินเท่าไหร่ก็ได้ อือหือท่านผู้ชมอืม อ่ะตามมา แล้วบอกว่าเราข้าวน้อยที่สุดมันเป็นยังไงเอามาดู ดูชื่อเรา ดูกันคำต่อคำอย่างนี้เลย โอ้ย ข้าวแทบไม่เห็น ข้าวสิบกรัมนะครับ แทบไม่เห็นนี่ฮะดู ตับห่านถ้าไม่ได้แบบนี้ ตับห่านแบบนี้นะครับข้าวสิบกรัมนะครับดูเลยฮะ ท้าทาย อือหือ ปลาไหลก็เติมไม่อั้นนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณลูกค้า ครับ มา ปลาไหลเนี้ย เสิร์ฟแบบนี้กินเท่าไหร่ก็ได้ ดูดูวันนี้จะพาดูเมนูนี้แหละ ใครดูคลิปนี้อยู่นะครับ คุณจะเจอกับ เมนูนี้คือทางร้านคิดขึ้นมา ปกติถ้าไปกินร้าน fine dining ตามโรงแรมก็จะแพงมากเป็นวากิว เอ สี่ on top ด้วยโฟยกาเนื้อนุ่มนุ่มมากๆมันแทรก top โฟยกากับ red wine นะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครเป็นสายเนื้อนะ อืม สไตล์ออสเตรเลียผมใส่วาซาบินิดนึง ชอบ เขาเรียกอะไรนะ มันจะไม่ไม่ได้มันเวอร์เหมือนญี่ปุ่นมีเคี้ยวนิดนึงแต่นุ่มดู ท่านผู้ชม แต่ละอย่างที่เห็นนี่คือ สุดๆแล้ว อืม แต่ก่อนนี้เมนูนี้ไม่มี แต่ไฮไลท์จริงคือตัวนี้ดู ดู อันนี้ไม่มีข้าวนะครับ จับหั่นแบบนี้เลย ดู บุฟเฟ่พันสองเอาอลังการมากครับโจ้บอกก่อน อืมดู อืม เนี่ย คุณลูกค้าได้แบบนี้นะ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ที่ไฮโซซูชิที่เดียว มันเป็นการกินบุฟเฟ่แบบกำไรคุ้มๆซาโจพูดได้เลยว่าตั้งใจทำมาก ใครมากินแล้วก็ต้องติดอกติดใจเพราะเราข้าวน้อยเพราะเราสั่งอาหารเป็นชิ้นได้ ราคาสมเหตุสมผลอะกับพรีเมียมบุฟเฟ่นะฮะ เนี่ย นะครับผมก็อยากให้ทุกท่านมาลองกันดูโอ้โหดู ดูนะดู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  ไม่ว่าผมกินตะกะตะกามแต่มันอย่างนี้จริงๆอ่ะ อื้อหือ อ่ะนี่แหละครับ ถ้าคุณคือสายบุฟเฟ่ ถ้าคุณคิดว่าคุณกินมาทั่วประเทศไทยแล้ว ไฮโซซูชิมีที่เดียวหรือจะไปลองที่อารีทูทองหล่อ ท้าทั่วไทยพรีเมียมราคานี้ให้แบบนี้ สวัสดีครับ